เจ้าที่มาแล้วโว้ย ประเดิมนัดแรก เกือบตาย
มาครับมาครับ พวกเราอยู่กันที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดในเกม Uefa Champion League รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 3 ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับโคเปนเฮเกนช่วงต้นเกมมีพิธีไว้อาลัยให้เซอร์บ๊อบบี้ชาร์ลตันครับที่เพิ่งเสียชีวิต เกมนี้ผลัดกันรุกผลัดกันรับครับ สนุกมากในช่วงครึ่งหลัง โคเปนเฮเกนมีจังหวะง้างยิงหลายครั้งมากนะครับ
No.
แต่ไม่เป็นประตู ส่วนแมนยูเองก็ได้สวนกลับหลายครั้งเหมือนกันครับ แต่ว่ายังไม่คมพอเกมก็เลยยังเสมอกันที่0-0อย่างลูกนี้นะครับ
Holy.
โคเปนหลุดมาแล้ว เปิดเข้ากลางไป
No, no, no.
ยิงเลย ลูกข้ามคานไปครับ จนในนาทีที่
This moment.
72 ครับ แฮร์รี่แม็กควายมาหม่งให้แมนยูขึ้นนำโคเปนเฮเกนไป1-0 ช่วงเวลาที่เหลือโคเปนก็บุกแหลกเลยครับ ลูกนี้ก็เป็นอีกลูกหนึ่งที่มีจังหวะได้ยิงครับ จังหวะนี้หลุดมาทางด้านซ้าย มีเข้ามา ประกบ 2 ตัวครับ
No, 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 no.
โยกเข้ามา ห
No, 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 no.
ลุดมาถึงเส้นหลัง เปิดตัดเข้าไป โดนเตะทิ้งออกไปได้ครับ
No.
ได้เตะมุมลูกนี้ตามมาใกล้จะมาแล้วครับ
Scary.
จังหวะสุดท้ายครับ ลูกเตะมุมขึ้นมาหมดเลยครับ 11 ตัว ผู้รักษาประตูก็ขึ้นมาด้วยครับ โยนเข้ามาเลยไปเสา2 เปิดกลับเข้ามาลูกนี้
No, no.
แม็กทอมไปเตะเขาครับ
Oh.
โคเปนเฮเกนได้จุดโทษครับ แล้วแม็กทอมได้ใบเหลืองไปครับ จังหวะนี้สำคัญมากๆ เพราะแมนยูกำลังจะเก็บ
Penalty.
3 แต้ม
Penalty.
เพื่อขยับเข้าไปชิดกับกาลาตาสลายที่มี
Penalty. Yeah.
4 คะแนนในการลุ้นเข้ารอบต่อไปในยูฟ่า แชมเปี้ยนลีกถ้าเหลือแค่
We have to go to
1 คะแนนเนี่ยมันจะยุ่งมากๆเลยครับ โอกาสเข้ารอบลิบหลี่สุดๆไปเลย ผู้เล่นแมนยูก็เลยต้องประท้วงสุดๆไปเลยครับ สุดท้ายกรรมการเป่าให้จุดโทษครับ ดูกันไปยาวๆเลยครับ PM ไม่พากแล้ว
My God.
เอาไหมพี่ถ่ายปะ
พี่ถ่ายแล้วไหมนะเออถ่ายไว้แนวตั้งถ่ายไว้
เย้ เย้ เย้
และกรรมการก็เป่านกหวีดหมดเวลาครับ แมนยูเก็บ 3 คะแนนสำคัญไว้ได้เลย จากการเซฟของอังเดร โอนาน่า และนี่คือมุมที่ถ่ายทอดสดไม่มีให้เห็น